อ่านะครับสวัสดีครับจากทอมมอเตอร์คนใช้นะครับ ก็ห่างหายจาก YouTube ไประยะหนึ่งครับ อันนี้ มีโอกาสได้เข้ามา อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยผู้จัดการ พรุ่งนี้นะครับทำให้ผู้จัดการตัวโต้แห่งธนาคารกรุงไทย
พี่ได้มาแล้วคนละ
อ่านะครับเออพนมเองอยู่บ้านไหนครับ
โคกอยครับ
แล้วทั้งอีกคนหนึ่งล่ะครับอยู่ไหนครับ
อยู่ภาชีครับ
อ๋อภาชีกับโคกลอยใกล้กันไหม
ไม่ใกล้ครับ ไกล
แล้วรถนะมาคันเดียว
ครับ
อ๋อส่งกันไปมาเนาะ อ่านะครับรถคันนี้และไอ้หนุ่มเองมาเพื่ออะไรนะ
รีแมพครับ
อ๋อ รีแมพครับเว็บร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี มาเพื่อ รีแมพ ให้มัน balance กว่าเดิมหน่อยเนาะ
ครับ
ขับเดิมๆก็ยังว่าก็ map ช่วย และที่เพิ่มเติมที่แล้วก็คือเปลี่ยนโซ่ครับอ๋อเปลี่ยนสเตอร์ครับ เห็นเห็นเจ้าหนุ่มบอกว่าทำสเตอร์ แล้วคนไหนว่าเมื่อกี้ เองทำอะไรนะตอนแรก
ทำสเตอร์ครับ
ใช่ <laughs>
เปลี่ยนเปลี่ยนสเตอร์ครับเปลี่ยนสเตอร์
เออเออ อ่าพร้อมกับขาตั้งเพราะโหลดมาเยอะเหลือเกิน โหลดมาอะไรตั้งเยอะขนาดนี้ ข้างหน้านี่เกือบจมนะครับร้อยยี่สิบห้าคันนี้ อ่าส่วนช่างบุญโฮก็เลิกเรียนมาก็ พอดีเลยครับเพราะไอ้หนุ่มก็เลิกเรียนมาพอดี ช่างบุญโฮก็เลิกมาพอดี balance กันได้ remap พอดี map แล้วก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจ้าของรถก็จะขับลองดู เพราะเจ้าของรู้ว่ารถมันขับมายังไง map แล้วเป็นยังไง เอาละครับเจ้าตัวกำลังทดสอบว่าจะเป็นยังไงอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ลง YouTube นิดหนึ่งด้วยและเพจนั้นเดิมเลย
ที่ไหน คอมเมนติ้ง ตัวไหน
โอ้หมดเอ็งดูอะไรกันแน่วะ
เอา
อ่ะเป็นไงครับเจ้าของ
แรงครับ
นี่แตกต่างจากอันเดิมเลยไหมครับ
แตกต่างมากเลยครับ
อ๋อครับผม
รอบมัน มาไวขึ้น
อ่าแสดงว่ารอบมาไวใช่ไหม
ไม่คิดเลยนะ
อันไหนพูดดิอะไรนะ
รอบมันมาไวขึ้นด้วยครับ
อ๋อครับเพราะพอดีอันนี้ ท่อเดิมวาล์วเดิมอะไรเดิมเนาะ
ครับ
แต่ก็อย่างนี้แหละจะได้ทน
แกกำลังทำครับ เดี๋ยวผมเอามาให้
เอาโอเค